ใส่ยัง ใส่เลยครับใส่เลยครับปัจจัยใส่ยากนะครับ เดี๋ยวใส่นี่กันนะเดี๋ยวเลี้ยวมานี่ อยู่นั่นแหละเดี๋ยวเลี้ยวไปเลยนะ เอาปัจจัยใส่ยาก
ก็จะถือถืออะไรวางข้างหน้า
สองสองคนสององค์กับหนึ่งคนนะดูด้วย พระจะได้ค้าขาย เวลาละหลานค้าขายด้วยขายด้วย ดูดูถือกระสอบนะถือกระสอบด้วย ถ่ายให้พระด้วย ใส่ใส่ได้ ข้าวสารอาหารแห้งก็ใส่ ใส่ในบาตรพระ ส่วนพุทธรูปก็โยม ใส่เฉพาะปัจจัยกับดอกไม้นะ ก็ ดูเจ้าหน้าที่เรามาช่วยกัน ยังส่งผู้ที่ไป เจ้าหน้าที่เราดู ช่วยถ่าย ส่วนพุทธรูปก็ถวายดอกไม้ใจนะโยมนะ ส่วนจะถวายพระสงฆ์ก็ รับ
ปัจจัยใส่ยากนะโยมนะ ง่าย
ลื่นตาแล้วหนักที่ปลายเหงื่อแตกแล้ว
ว่าเชื่อแม่ จะไปเถียงแม่นะ
เอาเร็ว ไม่เห็นเลย ไปบ้านเลยมาเลย
สวัสดีครับ หนึ่งสองสาม ครับ
ถามอะไรไปไม่รู้เลย
ไปออกข้างหน้าเลยดีกว่า
เออดีแล้วดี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 
อันนี้ใส่ ไปก่อนไปก่อน ไปทำที่
เราไปนู่นเลย ปัจจัยใส่ย่ามนะครับมีปัจจัยปัจจัยใส่ย่ามเลยนะครับ
ไปมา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 
ปัจจัยใส่ย่าม
ขอบคุณครับ
ปัจจัยใส่ย่ามเลยนะครับปัจจัยปัจจัยใส่ย่าม ใส่ย่ามเลยใส่ย่ามเลย
ปัจจัยใส่ย่ามเลยนะครับปัจจัย
อ้วน
ตรง
เก่งค่ะไม่ใจนะครับไม่ใจยัง ดีค่ะ คุณพระคุ้มครองรักษานะคะ ครับเดี๋ยวเราเอา เอาที่เลยเดี๋ยวเราขับถูกถูกถูกให้ดี
ใส่ยัง ใส่เลยครับใส่เลยครับปัจจัยใส่ย่ามครับ เดี๋ยวใส่นี่กันนะเดี๋ยวเลี้ยวมานี่ อยู่นั่นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวเลี้ยวไปเลยนะ
ที่ครับที่ครับ
ใส่พระพุทธที่บาตรเลยนะครับ ดอกไม้ธูปเทียนเราจะอย่าเอาตะกางคีบไปนะครับเอาใส่ไปที่บาตร ดอกไม้ธูปเทียนเรา เรา เอาตะกางคีบไปนะ เอาตะกางใส่ไปในบาตร สตังใส่บาตรพระพุทธไปเลยนะครับ
ปัจจัยใส่ย่าม
อะไรว่าไม่ประคอง
ใส่ไปตรงบาตรเลยนะครับปัจจัยใส่บาตรไม่เป็นพุทธเลยนะครับ
จ้าด้วย
ครับ
ปัจจัยที่จะใส่บาตร ย่ามใส่ ที่ใส่พระสงฆ์ใส่ไปที่ย่ามนะครับอาหาร อาหารแห้งก็ใส่ไปที่บาตรเดี๋ยวจะมีพระ ตัวปัจจัยก็ใส่ไปใน ปัจจัยที่จะใส่ให้พระสงฆ์ใส่ไปที่ย่ามนะครับส่วนอาหารแห้งใส่ไปที่บาตรนะครับให้เดินที่เอาออก
ขอกระสอบลูกครับกระสอบ กระสอบอ่ะ ปัจจัยใส่ย่ามเลยลูกปัจจัยใส่ย่าม
ค่อยค่อยค่อย ดอกหน้าดอกดอกหน้ามาดอกหน้าล้อหน้าเข้า ไม่นั่งหน้าขึ้น
ครับ
หน้าล้อ
ครับเมื่อใส่บาตรเสร็จแล้วนะฮะก็เดี๋ยวขึ้นวาระศีลพรก่อน อย่าเพิ่งตักนะฮะถ้าท่านมีเวลาแล้วก็ แต่เรา
ใส่เลยครับ
ก็ขึ้นมาทั้งหมดเลย ครับจะวนรอบรอบก่อน
คัดแยกออก ออก ได้เลยครับ ซองก็ใส่ในบาตรเลยนะครับ มีทุกอย่างใส่ไปในบาตรเดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่จะคัดแยกกันให้ครับ
ครับเชิญ นะครับ
เอาใส่บาตรพระพุทธ ใส่ได้เลยนะครับ
เพราะวันนี้อาหารแห้งนั้นก็ เดี๋ยวหลวงพ่อท่านจะไปถึงสามที่ทีเดียว ไปช่วย ผู้ที่ ประสบไฟประสบภัยด้วยนะฮะ ก็เดี๋ยวเสร็จแล้วก็หลวงพ่อก็ ดอกก่อน
ใส่บาตรพระพุทธใส่ได้เลยนะครับรอบนี้
ถ้าจะไปสระแก้วก่อน นะครับ อาหารแห้งนะฮะครับก็ ใส่กับพระสงฆ์เลย แต่แล้ว ที่ได้รับซองกฐิน จาก กับร่วมวันนี้ก็ได้นะฮะ นะฮะที่
ดอกไม้วางตรงนี้เลย
ที่ผมไปวางไว้ตามโต๊ะนะฮะซองนะฮะ
ปัจจัยจะใส่ใน
ครับแล้วก็ครับใส่ไปแล้วจะลดเลยนะแล้วน่าจะลดเลย ซองกฐินที่ผมให้หลวงพ่อยังไม่ได้กำหนดว่าจะไปที่ไหน แต่ก็ยังกำลังหาเจ้าภาพอยู่
พอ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 ก่อน
ไปทอดที่ลพบุรี นะเพราะว่ามีวัดที่วัดหนึ่งก็มีพระไปอยู่ด้วย นะครับ
เดี๋ยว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 เย็น อ่าช่องนี้มาช่องเดียวเลยนะครับเดี๋ยวไปช่องนู้นช่องสุดท้าย ไปได้เลยครับ ใส่บาตรได้เลยนะครับ
เอามาอีกไปเอามาอีก
ใส่บาตรพระพุทธได้เลยใส่ได้ใส่ใส่ไปที่บาตรนะครับปัจจัยใส่ไปในบาตรพระพุทธเลยครับเจ้าของใส่ไปในบาตรพระพุทธเลย
ครับวันนี้นะฮะประเภทของแห้งๆนะฮะ
ใส่บาตรพระพุทธเลย
ไม่ว่า ใหญ่เส้น
ปัจจัยใส่บาตรไปเลย
วัดจังหวัด นะสำหรับผู้ที่เหลือผู้
เลยครับ
ที่ประสบภัยอย่างเดียว จะ ไปหลวงพ่อ นะแล้วก็หนึ่ง
เดี๋ยว ปัจจัยใส่ย่ามครับ
ที่คือ
พระสงฆ์ใส่ไปที่ย่ามนะครับ
พระปัจจัย
พระพุทธใส่ไปในบาตรนะครับ
และเดี๋ยวก็ แล้วก็
ใจเย็นใกล้แล้วใกล้แล้ว
ไม่กลับเลย
ปีนี้ไม่ไม่ช้านะครับปีนี้เร็ว อันนี้อันนี้โยมแล้วสามเปีย ตีโค้งตีโค้ง ใส่นะครับไม่ต้องแล้วเดี๋ยวบัง ไม่เราดูกัน
ปัจจัยใส่ต้นใส่ยากนะครับปัจจัยใส่ยาก
เอาเสียงเสียงมา ใส่พระพุทธใส่ได้เลยนะครับ ใส่พระพุทธใส่ได้เลยใส่ในบาตรได้เลย ใส่ไปในบาตรเลยนะครับปัจจัยใส่บาตรเลยใส่บาตรพุทธเลย ใส่ไปในบาตรเลยนะครับ อาตีใส่ เอาพระพุทธใส่บาตรเลยนะครับ บาตรพระพุทธใส่มาเลยใส่บาตรมาห่อ อ่าใกล้จะเสร็จแล้ว อ่ะเสร็จนี้นะเสร็จเลยนะครับไม่มีให้พรแล้วเมื่อกี้ให้พรไปทีเดียวเลยนะครับ ไปให้พรอีกสักครั้งหนึ่งนะครับไหนๆแล้วก็อยู่กันแล้วเอออยู่นั่งเดี๋ยวรอให้พระให้พรอีกครั้งหนึ่งนะ เดี๋ยวเรารอตรงนี้นะเดี๋ยวรอให้พระให้พรกันก่อนเดี๋ยวค่อยกลับกันนะครับ เราจะได้ วันนี้เราจะได้บุญกันเยอะเลยนะครับ เราปีนี้เราทำ เราได้ รับศีลก่อนนะครับแล้วก็มาใส่บาตรด้วยแล้วก็มาเดี๋ยว ใส่พระพุทธเดี๋ยวพระสงฆ์ขึ้น อ่าใส่พระพุทธเลยนะครับ ครับใส่พระพุทธเลยพระพุทธจอดตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวพระสงฆ์ท่านจะได้ขึ้นไป ให้พรนะเดี๋ยวท่านจะได้ฉันอาหารเลย
ครบแล้วใช่ไหมใส่แล้วนะ
ไอ้ตรงนี้ใส่ยังครับ ตรงนี้ใส่ยังพอจบตรงนี้นะครับอ้าวจบแล้ว อาจารย์โอนขึ้นมานี้เลยนะครับ หลวงพ่อท่านจะได้วนขึ้นศาลาเลยนะครับ เอาวนขึ้นศาลาเลยครับ วนขึ้นศาลาเลยครับ แต่แล้ววนขึ้นศาลาเลยครับ ขึ้นศาลาทุกรูปเลยนะครับจะได้ให้พร พระจะได้ฉันฉัน
ครับทันไหมฮะ ครับพี่หน่อยพี่หน่อยตรงนี้อีกเจ้าหนึ่งเนี่ยเนี่ยเนี่ยเพิ่งมาถึงเนี่ยนี่นี่นี่ ฮะนั่นแหละเออนั่นแหละเขาใส่ให้เลย ใส่แล้ว
อ่าเสร็จแล้ววนขึ้นศาลาเลยนะครับ
โยมตักบาตรเรียบร้อยแล้วขึ้นมาบนศาลามารับของเที่ยวนึงนะตอนนี้ให้พรสองสองครั้งเลยพระคุณเจ้า รับบาตรเรียบร้อยพระ ถวายอาหาร แล้วท่านเพิ่งจะ รับบาตรที่โรงงานโยมอีกที่หนึ่งนะ เราก็ขอโมทนากับญาติโยมและสาธุชน ที่มีจิตกุศลและศรัทธามาร่วมกัน อนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีที่ดีที่งามเอาไว้คือประเพณีทำบุญตักบาตรเทโว
โออะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สังฆทานานิ สปะริวารานิ ปฏิคันหาตุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร สังฆทาน จตุปัจจัย พร้อมทั้งบริวาร ถวาย สา
ธุ ถวายกระสอบเดียวพอนะทั้งหมดหรือว่าไป
ตังปัญญาโตปัญญาโตยะถา มณิโชติระโส ยะถา
วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะราโย สุขี ทีฆา
ฉันอาหารวันนี้ไม่ต้องไม่ต้องขนกลับไปกุฏินะครับทั้งอาหารแห้งอาหารสดนะครับ